พามาชมบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศนะคะ อากาศดีมากๆ ท้องฟ้าปลอดโปร่ง ไลฟ์สดวันนี้อ่ากลุ่มปิดนะคะ รอบพิเศษสัญจรบ้านน้องวินเนอร์นะคะพี่น้อง แล้วก็เป็นคอนเสิร์ตหน้างานก็ขายบัตรหนึ่งร้อยบาทนะคะพี่น้อง บัตรการกุศลนะคะพี่น้อง เพราะว่าเสียเงินอ่ามอบให้ทางโรงเรียนนะคะพี่น้อง ผู้ใดมาซื้อตั๋วหน้างานมื้อนี้ก็ถือว่าได้ทำบุญนำกันพร้อมนะคะคอนเสิร์ตการกุศลนะคะ ส่วนกลุ่มปิดของเราก็หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันนะคะ คืนนี้นะคะ รีบซื้อบัตรซื้อตั๋วคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะมื้อแรกมีการแสดงมีหลายรูปแบบแน่นอนนะคะ พี่น้อง แล้วก็จะเป็นโชว์อะไรนั้นของน้องวินเนอร์เดี๋ยวรอชมกันคืนนี้นะคะ สวัสดีนะคะ ทุกท่านนะคะ ผู้ใดบ้านซื้อตั๋วคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยพี่น้องซื้อตั๋วเพจซื้อตั๋วนาริตาอะไรทุกรอบที่นี่นะคะ นี่เบิ้งเวทีเบิ้งเวทีสถานที่สะก่อนข้างหลังนี่ก็แบบดี สถานที่ดีมากนะคะ จุดติดถนนเส้นอ่าหลักเส้นใหญ่เลย ผู้ใดขี่ไกลไปไกลมากนี่คือ หาง่ายมากสถานที่นะคะ พิมพ์พิมพ์ว่าโรงเรียนบ้านคึมชาติตาดบกศรีสมพรนะคะ อยู่เรื่องเลย ก็ถือว่างานนี่อยู่เรื่องเลยเด้พี่น้องเพราะว่าห่างจากเรื่องแค่ประมาณ กิโลเดียว ห่างจากอำเภอเลิงนะคะ สถานที่เลิศข้างหลังก็เลิศ ทีมงานเราก็ทยอยมาแล้วสวัสดีหกร้อยกว่าท่านนะคะ ท้องฟ้าปลอดโปร่งมากนะคะ พี่น้อง ท้องฟ้าสวยมาก มันตีตะเวนกำลังลง อากาศดีมั้งเนี่ยติดถนนหลักนี่นี่ ขี่ไปขี่มานี่เอ้ย สว่างเสวยด้านหลังนะคะ ตอนนี้มินิบัสมาถึงแล้วนะคะ มินิบัสนะคะ เพิ่นกำลังลงของแล้ว เบ้ออาจารย์นักดนตรีเพิ่นเอารถส่วนโตมาเนาะมื้อนี้เนาะ บ่เอาผู้ใดรถคันแดงๆผู้ใดสนะ มาก่อนหมู่อาจารย์นะ เบ้อเพิ่นขนของอาจารย์นักดนตรีก็จะลงของนะคะอาจารย์เอออาจารย์ตั้มอาจารย์ก๊อฟอาจารย์แฮปปี้ เพิ่นสิต่อต่อส่งของก็ยังรถไฟนี่พี่น้อง เพิ่นประหยัดในการย่างนะคะ พี่น้อง เบ้ยผู้นี้บอกผู้ถอยรถ ถอยมาหักพวงมาลัยเลย มาถอยมาถอยมา ตรงหักเลยหักตรงหัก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 ซ้ายหักซ้าย หักซ้ายมาถอยมาบัดนี้ เออหักซ้ายมานิดนึงล้อเออหักมาอีกล้อตรงล้อตรงก็ได้ เออ เอาซ้ำไหน ไม่ห้าไม่ห้าตี เอาซ้ำนีลาไปจงยางมันวิดอยู่ เข้าใจก็หนีขึ้นมาไหนได้บ้านี่ ได้อยู่นี่ตัวง่ายๆ ตัวสุกคนนี้แล้วผุนอาจารย์ตีเจ้าคนมันก็ต่อขึ้นจันขึ้นไป อาจารย์บิวทักทายอาจารย์บิวอากาศเริ่มหนาวแล้วบ้านเฮากับพี่น้องก็หนาวอยู่ ขั้นย่ำย่ำแบบว่าย่ำเด็กย่ำหยังสิแหม่ย่ำเช้าก็ยังหนาวอยู่อากาศหนาว เจอสวยมากนี่ฮ้อนฮ้อน นี่อาจารย์นักดนตรีกำลังขนของนะ สถานที่ดีมากบรรยากาศดีมากดูสิ สถานที่ประจัดดีดีบ้านวินเนอร์นะคะ บางเนี่ยเพิ่นมีตรงมีเต็นท์พร้อมเด้ เต็นท์สามหลังนะคะ มื้อนี้มีแต่คนเอารถมาเองเนาะ ใกล้ไรบุ้มแห้งใกล้บุ้มประมาณห้าร้อยเมตร ห้าโลนู่นสี่ห้าโล เบอร์คุณบอสซ้ำนั่งนี่บ่มื้อนี้ สวัสดีเอาก็เห็นคอมเมนต์พี่น้องว่ะ คอยบ่เห็นได้นี่ แดนเซอร์วันนี้เบิร์ดมินิบันมาจากคน <laughs> ตีลังกามาบ่ เพราะว่าส่วนมากทุกคนก็เอารถมาเองนะเพราะมันใกล้ เอาทักทายพี่น้องถ่ายเนี่ยยามไปเอาแบบสำรองก่อน สวัสดี
สวัสดีค่ะโอ๊ยน่า คือสูตรแพงแท้สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ เอากล้องหลังดีกว่า <coughs>